ตอนนั้นช่วงเวลาที่เราได้ยินเสียงปืนประมาณช่วงประมาณกี่โมงครับ
ประมาณเที่ยงกว่าๆครับเที่ยงคืนกว่า
เที่ยงคืนกว่า
ครับ
แต่เราไม่ได้ออกมาดูเนาะ
ไม่ได้ออกไปครับ
เสียง มันเป็นเสียงปืนดังดังเป็นเสียงปืนเลยเนาะ ได้ยินกี่นัดครับ
ผมได้ยินอยู่ ประมาณ2 นัดครับ
ประมาณ2 นัด
ครับ
อืม แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อครับเราได้ออกมา ทิ้งช่วงนานไหมกว่าเราจะโทรแจ้งเนี่ยครับ
ก็เห็นมัน ตีกันแล้วก็ โทรแจ้งเลยครับ
อ๋อโทรแจ้งเลย
ครับ
ก็บอกให้เขาออกมาดูเนาะ
ครับ
คือตอนนั้นเราไม่ได้ออกไปดู
ครับยังไม่ได้ออก
หรือว่าเราดูห่าง
ดูห่างอยู่ข้างในบ้านครับไม่กล้าออกมาครับ
ๆอ๋อ ก็ ตอนที่เราเห็นนี่มันเห็นอะไรบ้างครับ
ก็เห็นพวกวัยรุ่นครับ
ก็แล้วก็คน
อยู่
ตอนนั้นน่าจะเป็นเรื่องว่าคนเจ็บเนาะ
ครับ
นอนอยู่กลางถนนใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เอ๊ะแถวนี้มันมีอุบัติเหตุมีเหตุร้ายบ่อยๆหรือเปล่า
ไม่ค่อยมีนะครับ
ก็อันนี้ถือว่ารุนแรงเนาะ
ถือว่ารุนแรง
อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ดำเนินการยังไงบ้างครับแถวนี้
ก็ออกมาตรวจบ่อยๆครับ วัยรุ่นมันเยอะ
ครับ เรื่องกล้องวงจรปิด
น่าจะมีติดตั้งบ้างครับ
ก็อยากให้มีเนาะ
ครับอย่าให้มี
เถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ รัตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ ปฏิเสวามิพุทโธพุทธาปฏิเสวามิคะลุปิจกิติมันตังมะอะอุโอมพยาพุทธ รุดรุดแล้วรวยนะได้เงินนะได้ทอง นะได้ทรัพย์นะเมตตานะล้างอาถรรพ์ นะเจริญนะมั่นคงอธิฐามิ 13เนาะ นะออนเนี่ย บ้านกันแม็กกันท่านเนาะ เพราะฉะนั้นถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ กฎแห่งกรรมไหนยุติธรรมเสมอ
มีอย่างต้องอู้หมดเลย เพราะว่ารอบนี้ตัดแต่ละคนละ มันมีข้างแรกมีข้างสองแล้วถ้าข้างสองจับมาได้ข้างที่สามต้องมาหัวไงแต่ใจเขาบะจบไง
แต่ละออนกับพี่มาจบกันแกมาจบที่แม่ที่มาจบ มือละออนเขาบาจบ
จำไว้นะตามใดจับมาได้จะบอกมีทางจบเป็นเด็ดขาด
แต่พวกนั้นมันขับมา
ตั้งแต่เริ่มนี่มา
เขาหูที่บ้านมันแค่นอกว่าคนปังเงี้ยบ้านมันอยู่ไหนเนาะ
หูจักอยู่มันก็หูจักหน้ามันเนาะขอดูเฟซติมได้ก็
อันนี้มันเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนที่รู้จักกับพวกมันครับ
หรอ มันต้องหู
ระเบิดด้วย
วันที่สองนะวันอังคารนะเนาะ
คือเราออกไปเที่ยวดึกๆดื่นๆอย่างนี้ทุกคืนเหรอ
ไม่ได้ไปบ่อยครับ
แล้วน้องอะไรนะแกชื่ออะไรโมเดล แกไปเจอกันที่ไหนหรือว่าไปด้วยกันเลยไปเที่ยวงาน
ไปด้วยกันหมดเลยครับ
อ๋อ แล้วขามาที่แกโดนอันนี้เหรอแกเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่ครับเขาจะเอาผมไปส่งโรงพยาบาล
เอาเราได้เจ็บก่อนแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เป็นที่อี
มันจะเอาตัวไปส่งโรงพยาบาลแล้วไปป้าเจอกันจะได้คือ มันโดนยิงแล้วมันโดนตกลงท่านเลยก็
ที่มันโดนนี่เดินโดนจากตังเขาออกไปหรือเข้ามา
ก็กำลังจะออกไปแล้วพวกมันวิ่งมาแล้วก็ยิงเลยครับ
บอกแล้ว
อ๋อไปโดนทำร้ายก่อนแล้วรอบนึง
จะไปส่งไอ้นี่ไปโรงพยาบาลหลับป้าใส่
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วโดนยิงตอนขากลับหรือว่าขาไป จะไปโรงพยาบาล
จะก็ไปโรงพยาบาล
อ๋อ ผมก็นึกว่าไปเที่ยวงานข้าวหอมมา
ไปโรงพยาบาลครับตอนนั้นผมได้แผล
มันโดนแล้วก็ไหว
มันลูกงานเขาหอมมาละเข้ามาแล้ว
อ๋อ
แล้วเขาดักอยู่ปากทางแล้วก็โดนพอดี
กำลังจะออกไปรอบไปโรงพยาบาลเกิดไปโรงพยาบาล
โมเดลจะเอาน้องไปโรงพยาบาล
โมเดลก็โดน
ถ้าบ่ถามนี่ก็งงนะเนี่ย
อ๋อเป็นเขาโดนตีกันก่อนแล้วนี่จะเอาโมเดลจะเอาน้องไปโรงพยาบาล
ถ้าโมเดลหันแก่ตัวเงี้ยโมเดลมาบ้านเงี้ยมันก็มีอย่าง
มันกับวางบีเนาะป้าเปื่อนไปทรงเนาะ
มันมาไปด้วยกัน
แม่น
มาด้วยกันมันก็ต้องไปด้วยกัน
อ๋อเป็นโดนหลอกเพ่หลอกเดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลเพ่ดู จะว่าเกิดมันตีฆ่ามัน
โมเดลค่ะ
ปกตินี่แกอาศัยอยู่กับใคร
อยู่กับตากับยายอะค่ะก็หนูก็ทำงานอยู่ที่ระยองค่ะ
ก็ไปทั้งพ่อทั้งแม่เนาะอยู่ระยองเนาะ
ใช่ค่ะ
ปกติแกนิสัยเป็นยังไงครับ
นิสัยเหรอถามว่านิสัยเป็นยังไงน้องก็จะเป็นแบบอารมณ์ร้อนเนี่ย น้องก็จะเป็นแบบคนอารมณ์ร้อนหัวร้อนบ้าง แต่นิสัยลึกๆอ่ะน้องก็เป็นคนขี้กลัวเหมือนกัน แต่ถ้ามีเรื่องอะไรมาอย่างเงี้ย น้องเป็นคนขี้กลัว
ที่เรียนผลการเรียนเป็นยังไงบ้าง
ผลการเรียนเหรอ ก็ปานกลาง
ระดับปานกลาง
ค่ะ
ปกติแกออกไปเที่ยวกลางคืนได้บ่อยไหม
ก็บ่อยนะคะ
แต่ ครั้งเนี้ยเหตุการณ์ในครั้งเนี้ย
แต่ถ้าห้ามเวลาห้ามว่าไม่ให้ไปก็ไม่ไป แต่ก็ฟังอยู่
จากเท่าที่สอบถามเหตุการณ์เพื่อนแล้วก็ คนในชุมชนนะครับ เหตุการณ์มันเป็นยังไงเท่าที่เรารับรู้เนี่ย
จากที่รู้เหรอ ก่อนหน้านั้นน่ะเคยเหมือนจะเคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้วเพราะว่า หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะเขาเคยมาแบบว่าไล่ฟันไล่อะไรประมาณนี้แล้ว
3 วันมันจะ14
แล้วก็ครั้งนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นเด็กกลุ่มนี้นะ
เหมือน
ต่อจากที่ถามน้องเขาอ่ะน้องเขาก็บอกว่าเป็นเด็กบ้านนี้เหมือนกัน
เหมือนตั้งใจจะทำร้ายคนอื่น
ใช่เหมือนคือแบบ เล็งมาจุดนี้แล้วอ่ะ กลุ่มนี้แล้วอ่ะ พูดง่ายๆเหมือนโดนลูกหลงอ่ะน้องไปโดนลูกหลงเขา
แรกเริ่มที่เราทราบข่าวตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
ตอนนั้น ทำงานอยู่ค่ะ น้องสาวโทรไปบอกว่าลูกชายโดนยิง
ความรู้สึกตอนนั้น
คือแบบ ใจนี่แตกสลายไปแล้วค่ะ คือแบบไม่มีกระจิตกระใจทำงานแล้วค่ะ
ก็เลยลา
ลากลับมาเลยค่ะ
แต่ทั้งมาทั้งคู่เลยเนาะ
ใช่ค่ะมาทั้งคู่เลย เห็นว่าเผาวันที่21อะค่ะ
ก็ตอนนี้เรายังพอรู้ตัวหรือยังครับคนก่อเหตุ
ถามว่าพอรู้ตัวไหมนี่ตัวนี้นี่คือไม่รู้อะค่ะแต่รู้ว่า คร่าวๆว่า เป็นหมู่บ้านนี้นะ
เป็นกลุ่มวัยรุ่น
เป็นกลุ่มวัยรุ่นหมู่บ้านนี้อันนี้คือพอรู้ละ แต่ยังไม่รู้ตัวว่าเป็นใครบ้างนะคะ
เราอยากจะฝากอะไรไปถึงเจ้าหน้าที่บ้างครับ
อยากจะฝาก ถึงเจ้าหน้าที่ว่าขอให้จับคนร้ายไวๆคือ ไม่อยากให้ลูกชายตายฟรีอะค่ะ ถ้าครั้งสมมติว่าครั้งนี้ยังจับไม่ได้คือคิดว่ามันต้องมีครั้งหน้าแน่นอน ค่ะ
ก็อยากให้เร่งรัดเนาะ
อยากให้เร่งรัดอยากให้จับได้ไวๆอะค่ะ วันเกิดนี่น้องอยากเป่าเค้กแล้วน้องขอของขวัญจิมน้องอยากได้เกียร์สตาร์ทมันว่าน้องมันบอกจี้อะเจ้า
เราคุยกับเขานานหรือยัง
นานแล้วเจ้า
ประมาณกี่วันครับ
น่าจะประมาณธันวาประมาณวันที่1ที่2เนี่ยเจ้า
ประมาณต้นเดือนเนาะ
เจ้าพอเข้าเดือนเกิดน้องมาน้องจะบอกเลยทุกปีเลยน้อง
ปีนี้แกบอกว่าอยากได้อะไรนะ
อยากได้รองเท้าสตาร์ท
อ๋อ
น้องจะบอกแบบนี้ทุกปีเลยเพราะทุกปีน้องเปิ้นจะได้ต้องได้เป่าเค้กอ่ะ
ก็อันนี้ก็แทนที่จะเป็น ฉลองวันเกิด
ใช่แต่กลายเป็นวันเผาน้องเนี่ย